สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ไอ เอ็น แอล Calcium Penergetic Insight from Switzerland โทร ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด หก หก ห้า
ช่วง Happy Box สุขแกะกล่อง คุณผู้ชมคะช่วงสุขแกะกล่องวันนี้นะคะ อ้อมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาของโรคเบาหวาน ซึ่งตอนนี้นะคะ คนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยมีจำนวนมากมาย แล้วก็เพิ่มทวีความรุนแรงมากขึ้น ทางรายการของเราเนี่ยโชคดีมากๆที่มีผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพนะคะ ที่ผ่านการอบรมหลักสูตรผู้ให้ความรู้โรคเบาหวาน จากสมาคมผู้ให้ความรู้โรคเบาหวานมาให้คำแนะนำกับเรานะคะ ขอต้อนรับคุณทรงวุฒิ ณ เรืองศรีสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณอ้อมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณทรงวุฒิค่ะวันนี้ดีใจมากๆที่
ครับ
คุณทรงวุฒิให้เกียรตินะคะมาเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ครับผม ครับ
ซึ่งจะมาให้คำแนะนำแล้วก็มาอธิบายความรู้
ครับ ใช่ครับ
เกี่ยวกับโรคเบาหวานนะคะ
ครับ
ถามก่อนเลยค่ะคำถามแรกว่าทำไมตอนนี้โรคเบาหวานถึงได้เป็นปัญหาใหญ่ที่หลายๆฝ่ายเนี่ยนะคะมาหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นเพื่อที่จะมาหาทางออกให้กับโรคนี้บ้างคะ
ครับผมก็จริงๆแล้วตอนนี้นะครับปัญหาโรคเบาหวานเนี่ยถือเป็นปัญหาระดับสากล
อืม
นะครับถ้าเกิดเราลงลึกในแง่ของการระบาดวิทยาก่อน
ค่ะ
นะครับซึ่งจะทำให้เราเนี่ยเห็นภาพรวมของปัญหาเบาหวานทั้งหมดเลย
อ
ทั่วทุกมุมโลกืนะครับจากการสำรวจของสมาพันธ์เบาหวานนานาชาติ
ม ค่ะ
นะครับหรือว่า ไอ ดี เอฟ ซึ่งเป็นองค์กรหน่วยงานที่ทำงานเรื่องเบาหวานเป็นสากล
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นแกนกลางหลักของเบาหวานเลย
ค่ะ
นะครับตัวเลขจากผลการสำรวจนะครับเราพบว่าเมื่อปลายปีที่ผ่านมามีจำนวนผู้ป่วยเบาหวานเพิ่มมากขึ้นถึงสามร้อยแปดสิบเจ็ดล้านคน
ฟังดีๆนะคะสามร้อยแปดสิบเจ็ดล้านคนนะคะไม่ใช่สามร้อยแปดสิบเจ็ดคน
ครับ ใช่ครับอันนี้คือใช่อันนี้คือทั่วทุกมุมโลกนะครับสามร้อยแปดสิบเจ็ดล้านคนแต่ที่น่าตกใจกว่าก็คือว่าตัวเลขส่วนใหญ่นะครับจะอยู่ในแถบบ้านเรา
น่าตกใจมากๆค่ะ ค่ะ ค่ะ แถบเอเชีย
ใช่ครับแถบเอเชียหรือที่เรียกว่า Western Pacific
อืมแล้วอย่างอย่างแถบเอเชียเนี่ยค่ะบ้านเราเนี่ยจากสถิติ
นะครับ ครับ
อยู่ในอันดับต้นๆเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับคือถ้าภาพรวมทั้งหมดเนี่ยมีผู้ป่วยอยู่มากถึงสามร้อย หนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านคน
อ๋อในแถบเอเชียหนึ่งร้อยกว่า
ใช่ครับแต่ว่าถ้าในบ้านเราเองนะครับบ้านเราเองเนี่ยเรามีตัวเลขผู้ป่วยสูงเป็นอันดับสี่
อันดับสี่
อันดับสี่รองจากจีนนะครับรองจากอินโดนีเซีย
ถือว่าไม่แพ้ใคร
ใช่ครับรองจากญี่ปุ่น
<laughs> อันดับสี่นะคะ
คือถ้าเพื่อนบ้านข้างเคียงเราชนะหมดเลยครับ
ชนะนะคะโอ้โห
<laughs> ชนะหมดเลย ครับ
ภูมิใจไหมคะเนี่ย <laughs> นะคะถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าตกใจจริงๆนะคะ
ใช่ ใช่ยิ่งต้องให้ความสำคัญและยิ่งต้องหาทางออกร่วมกัน
อื ม
ครับตรงนี้
ถือว่าตัวเลขจากสถิตินี่ก็เห็นได้ชัดแล้วว่ามันทำไมเขาถึงได้มีการตระหนัก
ครับ
แล้วก็มาร่วมกันหาทางออกนะคะ
ใช่ครับ
ดังนั้นเดี๋ยวมารู้กันดีกว่าว่าสาเหตุที่แท้จริงของการที่จะทำให้เกิดโรคเบาหวานเนี่ย
ครับ
คืออะไรบ้างคะ
ใช่ครับสาเหตุของการเกิดโรคเบาหวานนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคุณหมอยังพูดเลยว่าเบาหวานเป็นโรคที่เกิดจากกรรม
ค่ะ กรรมคือชาติที่แล้วฆ่าสัตว์ อะไรอย่างเงี้ยคะ
ไม่ใช่ครับ
ดูว่าดูด่าพ่อแม่อะไรอย่างงี้ป่ะคะเลยเป็นกรรมตกทอดมาชาตินี้
ไม่ใช่ครับ ไม่ไม่ไม่ใช่กรรมแต่ชาติปางก่อนแต่ว่าเป็นกรรมสองประการนะครับก็คือกรรมพันธุ์
เอาไม่ใช่เหรอคะ กรรมอะไรคะ อ
การสืบทือดทางพันธุกรรมนะครับถ้าใช่ครับใช่น่ากลัว
ม กรรมพันธุ์ น่ากลัวนิดนึงเพราะคุณพ่ออ้อมก็เป็นโรคเบาหวาน
นะครับ
กรรมพันธุ์ก็ตรงๆกันเลย
<laughs> คือถ้าเรามีคุณพ่อคุณแม่ญาติสายตรงนะครับพี่น้องที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานเนี่ยตัวเราเนี่ยถือว่าอยู่บนถนนสายเบาหวานเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ได้รับมรดก
ใช่แต่ว่าแต่ว่าถือว่ามีความเสี่ยงสูงนะครับเราก็หาวิธีการป้องกันได้
ค่ะ อืม
นะครับส่วนกรรมประการที่สองก็คือพฤติกรรมนะครับพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ผิดรูปผิดแบบยกตัวอย่างเช่นพฤติกรรมการกินเกิน
ค่ะ อืม
การเดินน้อย
คือกินเยอะแต่ไม่ออกกำลังกาย
ใช่ครับแล้วการรับประทานอาหารที่มากเกินความจำเป็นก็ก่อให้เกิดภาวะไขมันสะสมตามส่วนต่างๆของร่างกาย
ใช่ไหมคะ แล้วดังนั้นกลไกล่ะคะมันจะมีกลไกอย่างไรบ้างที่มันจะทำให้เกิดโรคเบาหวาน
กลไกการเกิดโรคเบาหวานที่สำคัญนะครับอันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลเชิงวิชาการเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับเบาหวานเนี่ยเป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติของตับอ่อน
อืม
นะครับ คนปกติทั่วไปเนี่ยตับอ่อนต้องทำงานอยู่ในเกณฑ์ปกติก็คือสามารถผลิตฮอร์โมนอินซูลินออกมา
ค่ะ ค่ะ
ฮอร์โมนอินซูลินจะทำหน้าที่ในการควบคุมน้ำตาลในเลือด
ค่ะ
นะครับก็คือเรารับประทานอาหารเข้าไปนะครับกลุ่มจำพวกแป้งนะครับจำพวกน้ำตาลเนี่ยฮอร์โมนอินซูลินจะพาน้ำตาลที่อยู่ในกระแสเลือดไปเผาผลาญไปส่งให้กับเซลล์ไปเมตาบอลิซึมไปเปลี่ยนไปเป็นพลังงานในระดับเซลล์นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาที่ตับอ่อนนะครับเราขาดอินซูลินหรือว่าอินซูลินเราขาดประสิทธิภาพ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะครับเกิดภาวะดื้อต่ออินซูลินยกตัวอย่างเช่นภาวะอ้วนลงพุงเนี่ย
อืม อืม
นะครับ ทางภาครัฐ <laughs> ภาครัฐเองจึงออกมารณรงค์ว่าให้ลดพุงลดโรคเห็นไหมครับ
เขมวกันใหญ่เลยนะคะทีมงานเรา <laughs> ค่ะ อ่า
ซึ่งเขาจะไปรบกวนการทำงานของฮอร์โมนอินซูลิน
อ๋อค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อฮอร์โมนอินซูลินทำงานไม่ได้นะครับหรือไม่หยุดหรือถ้าทำงานไม่อยู่ในเกณฑ์ปกติภาวะเบาหวานก็จะตามมา
มันเขาเรียกว่าจะเป็นโรคแทรกซ้อน
ใช่ครับ
เรียกว่าเป็นผลกระทบที่ตามมาหลังจาก
ใช่ครับ
ป่วยจากเป็นโรคเบาหวานใช่ไหมคะมันมีอะไรบ้างคะผลกระทบพวกนี้
ใช่ครับ จริงๆแล้วผลกระทบถ้าเราจำแนกแยกประเภทเบาหวานออกเป็นกลุ่มๆก่อนนะครับ
ค่ะ
ชนิดของโรคเบาหวานถ้าตับอ่อนทำงานผิดปกติเราจะสามารถแยกจำแนกประเภทเบาหวานได้เป็นสี่ชนิด
ค่ะ
นะครับก็คือชนิดที่หนึ่งเนี่ยเป็นเบาหวานที่ต้องพึ่งอินซูลิน
ค่ะ
นะครับคือตับอ่อนเนี่ยไม่ผลิตอินซูลินเลย
อ
เราก็ต้องได้รับอินซูลินจากภายนอกคุณหมอจะให้เราฉีดอินซูลินเข้าไปทดแทน
ืม ค่ะ ค่ะ
นะครับส่วนเบาหวานชนิดที่สองเนี่ยเป็นเบาหวานที่ไม่ต้องพึ่งอินซูลิน
ค่ะ
นะครับตับอ่อนเนี่ยสามารถผลิตอินซูลินได้แต่อินซูลินขาดประสิทธิภาพ
อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นจะทำงานได้ไม่ดีนะครับ
อะ
ทำให้น้ำตาลในเลือดก็สูงขึ้น
อย่างแรกนี่คือจะจะลำบากหน่อย
ใช่ครับ
อันนี้สองก็คือ
ก็
ลองลงมาอย่างนี้ป่ะคะ
ใช่รองลงมาแล้วก็แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกันเยอะแล้วคุณหมอจะให้ยามารับประทาน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเบาหวานชนิดที่สามก็เป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์
อ
อันนี้คุณหมอจะดูแลใกืล้ชิด
ม
นะครับแล้วก็
เป็นน้อยๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ก็คือถ้าผู้หญิงที่ตั้งครรภ์นะครับมีโอกาส
หรือว่ายังไงคะ อ๋อ
มีความเสี่ยงเกิดเกิดภาวะเบาหวานขณะตั้งครรภ์ได้
รู้แล้วค่ะ อืม
นะครับและเบาหวานชนิดสุดท้ายนะครับก็เป็นเบาหวานที่มีสาเหตุเกิดจำเพาะอย่างเช่นภาวะตับอ่อนอักเสบ นะครับหรือจะเกิดจากการติดเชื้อรุนแรงนะครับซึ่งเราไม่ค่อยได้พูดถึงกันบ่อยเท่าไหร่นัก
อืม
แต่ว่าเราจะเน้นหนักเรื่องของเบาหวานประเภทที่หนึ่งนะครับ
อืม
ดี เอ็ม Type วัน
ค่ะ
กับเบาหวานประเภทที่สอง ดี เอ็ม Type ทู
อืมจะมากหน่อยจะมีผู้ป่วยที่เป็นสองสองประเภทนี้เยอะหน่อยใช่ไหมคะ
นะครับซึ่งต้องหาทางแก้ ใช่ครับใช่แต่ว่าในประเภทที่สองเนี่ยจะก่อให้เกิดภาวะโรคแทรกซ้อนตามมามากค่อนข้างมากื
อ ม
นะครับซึ่งหลายด้าน
ค่ะ
เบาหวานจึงเปรียบเสมือนเป็นกุญแจดอกสำคัญนะครับในการไขเปิดประตูสู่โรคแทรกซ้อนหลายบาน
โอ้โห
ครับ
คุณทรงวุฒิพูดมาขนาดนี้นะคะ
ครับ
เลยอยากรู้เลยว่าโรคแทรกซ้อนที่จะเกิดตามมา
ครับ
หลังจากที่เป็นผู้เอ่อเป็นผู้ป่วยโรคเบาหวานเนี่ยจะมีอะไรบ้าง
เบาหวาน
ดังนั้นนะคะ ติดเอาไว้ก่อนค่ะ คราวหน้าเดี๋ยวคุณทรงวุฒิจะมาให้ข้อมูลกันต่อไปนะคะ เกี่ยวกับภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากโรคเบาหวานนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณทรงวุฒิมากๆเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ และช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมอ้อมจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักมีแขกรับเชิญคนสำคัญที่สุดยอดอีกหนึ่งคนค่ะ พักสักครู่นะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ
โครงการพระยูไลช่วยภัยเบาหวาน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด หก หก ห้า